สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท monzyshop ดอท คอม ครับวันนี้จะมารีวิวตัวเป็นจอขนาดจิ๋วนะฮะ สี่จุดสาม นิ้วเอาไว้ใช้กับกล้องวงจรปิดหรือกล้องถอยรถได้นะครับ นี้ราคาประหยัดนะครับ คุณภาพสูงแน่นอนนะครับผม ตัวนี้ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอุปกรณ์เป็นไงบ้างนะครับ ก็จะมีส่วนของสายมาให้นะฮะ เอาไว้ต่อเข้ากับอะแดปเตอร์ ก็จะมีตัวนี้เป็นฐานที่จะปิดตัวส่วนของหน้าจอกันแสงสะท้อนก็ได้ครับ งั้นมาดูจอครับ นี่นะฮะ จอคุณภาพสูงแน่นอนนะตัวนี้ ก็มันจะมีส่วนของสายก็จะมีส่วนของ นี้เป็นตัวจ่ายไฟเลี้ยงนะฮะ แล้วนี้ก็เป็นส่วนของที่ต่อต่อเข้ากับ ที วี in นะฮะ สัญญาณเข้านะครับผม สีขาวเป็น Audio นะครับ เนี่ยฮะ ก็เอาสายอันนี้ต่อเข้ากับไออะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ได้เลย ก็จะแล้วฝั่งนี้ก็ต่อเข้ากับตัวกล้องวงจรปิดหรืออะไรก็ได้ฮะ ภาพก็จะออกนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงฮะ คุณภาพสูงแน่นอน สามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท monzyshop ดอท คอม ครับ ขอบคุณมากครับ